ฮัลโหล อี พี นี้ก็มาดูอะไรสบายๆกันบ้างนะหนู โดยครั้งนี้เป็นศึกช้างทุบลุงข้างบ้าน จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยจ้า นี่เปิดเกมมาฉันก็ทำตัวเป็นช้างขี้ขโมยเลยจ้า ไปเวทบับแดงของฝั่งตรงข้ามนะ แต่จังหวะที่หนีกลับมาดันโดนป่าฝั่งตรงข้ามเขาจับได้นะเวเรสก็ไล่เจมารัวๆเลย แต่ด้วยบารมีของคนสวยย่อมมีคนคุ้มครอง เวเรสที่จ้องจะเล่นเจ๊ก็เลยโดนมูราดคิวไป ได้ป่วนป่าฝั่งตรงข้ามสมใจหมายแล้วเจก็ลงมาข้างล่างพอดีกับที่แบทแมนเก็บแวนไปได้ เจก็อยากจะช่วยนะจ๊ะแต่ดันช่วยแบทแมนให้รอดพ้นจาก skill ของคริกซี่อันร้อนแรงไม่ได้ แต่ไม่ต้องเสียใจไปเพราะหลังจากนั้นไม่นาน ขณะที่เจกำลังตีนกอยู่ชะนีน้อยคริกซี่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วพาเจส่งกลับไปอยู่กับแบทแมนฟื้นขึ้นมาฉันก็รีบมาช่วย carry เลยนะที่กำลังโดนลุมอยู่ก็เจอลุงข้างบ้านเปิด ulti เจก็เลยจด ulti ล้างกลับเหมือนกัน เปิดมาเปิดกลับไม่โกงจ้าและแล้วเจทั้งสองก็รอดชีวิตแต่ฝั่งตรงข้ามที่อยู่แช่นานไปหน่อยไม่รอดจ้าโดนแบทแมนลงมา kill ไปสวยๆและจังหวะนี้แน่นอนอยู่แล้วป้อมล่างก็แตกจ้าแต่ยังไม่ทันได้ชิ่งนะจ๊ะอันเลนก็จ้องจะเล่นพวกเจเลยเวเรสก็ด้วยแต่มาถึงเวเรสโดน kill ไปก่อนส่วนอันเลนอยากจะทำยุทธหัตถีกับเจนะจ๊ะซึ่งด้วยความที่เจก็เป็นช้างนักสู้จ้าก็ไม่หนีนะจ๊ะสุดท้ายก็แลกกันขิดจ้าฟื้นกลับมารอบนี้เพื่อนฉันก็พยายามจะเอาป้อมกลางนั้นนะเจก็มาเลยจ้าแล้วก็ได้พบรักกับหนุ่มอันเลนอีกรอบแต่อันเลนไม่รักฉันนะเธอเขาไปเลือกมูราราคาค่าปฏิเสธเจครั้งนี้เจคิดแพงนะจ๊ะทีมฝั่งตรงข้ามก็เลยถูกทีมเจ kill ไปแล้วนี่ลุงข้างบ้านพยายามจะกด ulti เจก็กด ulti ล้างสิจ้าสรุป ulti กิลเดอร์ทำอะไรเจไม่ได้แต่ดูเหมือนลุงข้างบ้านจะไม่จำจ้ะเธอเพราะเมื่อเจอ team fight ครั้งต่อไปลุงข้างบ้านก็พยายามเข้ามากด ulti ก็โดน ulti เจล้างไปสิจ๊ะจบ fight นั้นก็มา fight ใหม่รอบนี้อเลนเลือกเจแต่คนที่เคยปฏิเสธเจเจไม่เลือกจ้ะฉันเลือกลุงข้างบ้านด้วยความรักเจก็เลยส่งลุงข้างบ้านกลับบอทีแรกอะจะเอา Abyssal Dragon นะแต่เห็นเพื่อนเปิด fight เจก็เลยขึ้นไปเติมแล้วรอบนี้เจก็ได้ kill หนูคลิกซี่ไปหนึ่งจ้าหายกันแล้วนั้นล่อนที่เคย kill เจเอาไว้นะฉันจำได้ส่วนนี้เป็นค่าที่เวเรียไล่เตะเจตอนเริ่มต้นนะจ๊ะก็คิดไปเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเกมทีมเจก็กำลังนำเนาะแต่ช็อตนี้ขณะที่เจกับเพื่อนกำลังไดป้อมบนซึ่งเป็นป้อมสุดท้ายอย่างเมามันนั้นสถานการณ์พลิกจ้ะกลายเป็นเจกับเพื่อนเป็นคนถูกไล่แทนแม้ว่าเอลสุจะเก็บเวเรสไปได้แต่ว่าราคาครั้งนี้มีค่าต้องจ่ายก็คือพวกเราตายไปทั้งคู่เลยแต่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแบทแมนเทมเจมารอเก็บงานอยู่แล้วสรุปออกมากลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างตายไปสี่สี่ไม่สิกลายเป็นว่าฝั่งนู้นตายห้าส่วนแบทแมนทีมเจเป็นคนเดียวที่เหลือรอดเพราะนางเก็บคลิกซี่ไป แต่ไม่นานลุงข้างบ้านก็เกิดขึ้นมาใหม่ เจเลยเสนอทุกคนว่าเราควรจะเอา Dark ก่อนนะ เพื่อเป็นการการันตีว่าจะ drive ป้อมได้สำเร็จดีที่สุด ระหว่างนี้เจ๊ก็โซนรอเนาะแต่ก็เห็นเพื่อนเนี่ยกำลังเปิดไฟด้านบนก็เลยจะเข้าไปช่วยแน่นอนว่าการมาเติมไฟในครั้งนี้ ก็ทำให้เจได้ส่งลุงข้างบ้านกลับบ่อไปอีกครั้งแหมเกือบได้เวเรสแถมนะ แต่กลายเป็นเอลสุลาดไปจ้าโอเคพอเห็นจังหวะนี้แล้วเนี่ย จริงๆ แล้วก็อาจจะปิดเกมได้เลยใช่ไหมแต่เจ๊ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะ carry เขายังอยู่ก็เลยเรียกทุกคนมาตี Dark ดีกว่าเพื่อการันตี แต่กลายเป็นว่าระหว่างที่ตีตีอยู่นั้นเอลซูก็เก็บ carry ฝั่งตรงข้ามไปได้ แต่ก็ไม่เป็นไรทีมเจก็ได้ Dark Slayer ที่เป็นร่าง God เหมือนกัน แน่นอนว่าหลังจากนี้การ drive ก็เป็นไปได้โดยง่ายแล้ว รอบนี้พ่อหนุ่มอันเลนเลือกที่จะกด ulti ใส่เจเชอะจะจะจบเกมเพิ่งมาเห็นค่าความสวยของเจหรือไง แน่นอนว่าเจเมินจ้ะ มุ่งจบป้อมดีกว่าแล้วก็ victory ชนะรอบนี้ เอ็ม วี พี เป็นของเอลสุส่วนเจก็ได้ support เหรียญเงินอันดับสองไปนะจ๊ะ จ้ะหนูก็แค่นี้แหละที่เจจะเล่าให้ฟังวันนี้